ลองดู อีกทีนึง ปลามันเริ่มระแวงนะครับนะฮะ ระแวงคนช็อตปลา พวกนี้ของคนมันมาช็อตปลาหรือเปล่าวะ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลย เดี๋ยวเราเดินเท้าขึ้นไปบน เดินตามน้ำขึ้นไปข้างบนนะถึงจุดตรงนั้น อาจารย์ลองใช้ซิงค์หยอดดูหรอ ซิงกิ้งอ่ะ มันจะโดนไหมเพราะเมื่อกี้ผมโดนกับซิงกิ้งไง แต่มันคงไม่อะไรขนาดนั้นนะเนาะ คงไม่เลือกขนาดนั้นหรอก ไม่มีแล้วระแวงไปแล้วเมื่อกี้ตามอย่างเด็ดเลย โอ้อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่เฉยเลย <laughs> อยู่นี่เฉยเลย <laughs> หรือว่าเอ๊ะน่าจะแอบอยู่ตรงนี้กำลังจะพูดเลย สจิ๋ว
หวั่นใจชำรุดมนุษย์ไฟฟ้า
ร้องเป็นเพลงไอ้นั่นเลยนะพี่ไอ้ พิกชิโร่เลยนะ